พูดพูดสิต่อไป My eye is pink. ตาสีอะไร ชมพู เอาละ ต่อไป My ears หู My ear are yellow. My ears are yellow. หูสี yellow เหลือง อ่า ต่อไปนะ My mouth is red. My mouth is red. ปากสี แดง เอาละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน แล้วเดี๋ยวพอท้ายชั่วโมงคุณครูจะดูซิว่าคำสั่งที่คุณครูให้ทำเนี่ย เด็กๆเนี่ยปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ อ่า อ่าทวนใหม่ black สีอะไร ดำ hair คืออะไร ผม My hair is black ผมสีดำ My nose is green จมูกสีเขียว My eye is pink ตาสีชมพู My ear are yellow หูสีเหลือง My mouth is red ปากสีแดง เอาละตอนนี้คุณครูบอกเด็กๆแล้วว่าให้เอาหนังสือมานะคะ เพราะฉะนั้นหนูเอาหนังสือขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปหน้า สามสิบหก สามสิบหก ถ้าไปทางไม่มีหนังสือเล่มนี้เล่มสมายเนี่ย วาดภาพหน้าของหน้าไปก่อนก็ได้ อ้าวคุณครูให้ดูภาพนี้เลย อ้าวเปิดหน้าสามสิบหก เห็นไหม เราจะมาระบายสีตัวเนี้ยกันค่ะ ตามคำสั่งของคุณครูเอาสีขึ้นมาเลยค่ะ สามสิบหก แล้วฟังแล้วฟังคำสั่งทีละประโยค พร้อมไหม อ้าว สีที่หนึ่งคอยดูนะฟังให้ดีอันดับแรกคุณครูจะเอา hair hair คืออะไร hair คืออะไร ผมอ้าวเพราะฉะนั้นต้องระบายที่ไหน เปิดให้เป็นหน้านี้ก่อนนะ หน้าสามสิบหกตัวเลขสามกับเลขหกหน้านี้ลูกไวๆค่ะ หนูเปิดไวหน่อยสิคะ หนูหาเลขด้วยหนูหาเลขเนี่ยมันมียี่สิบเจ็ดหนูก็เปิดไปเรื่อยๆ นี่อ่า ด่า เจอไหมคะเจอไหม อย่าเพิ่งระบายนะต้องฟังคำสั่งก่อนเดี๋ยวระบายสีผิดมาอายตายเลยคะแนนไม่ได้ด้วยอ้าว อัน อันแรกที่คุณครูจะให้ระบาย ดูนะ hair hair คืออะไร ผมอ้าวฟัง My hair is black. My hair is black. Black สีอะไร ระบายเลยค่ะ ระบายที่ไหน ที่ผม ระบายสีเลยค่ะ ระบายเองเลย My ไปทานนะลูก My hair is black หนูไม่มีเหรอคะอ้าว ยังเอ่ยเดี๋ยวไม่ทันเวลา My hair is black ระบายเลยค่ะผมของเขาอยู่ไหนนะระบายไปเลย อ้าวมีคนเสร็จแล้วมีคนเสร็จแล้วเก่งมากเลยเอามาดูหน่อย อ่าคนเดียวคนเดียวเห็นไหม อันเนี้ยตัวอย่างมาแล้ว เห็นไหม มีเพื่อนเสร็จมาแล้วเห็นไหมอย่างเงี้ย ยากไหม ไม่ยากอ้าวถ้าเสร็จแล้วคุณครูผ่านไปคำคุณครูผ่านไปส่วนอื่นเลยนะ อ่าเดี๋ยวใครใครเสร็จก่อนแล้วสวยงามจะได้โชว์แล้ว อ่าประโยคที่สอง My nose nose คืออะไร จมูกหาจมูกของคนนี้ไว้ให้ได้ My nose is green My My nose is green green สีอะไร green สีเขียวเก่งมากเลยเอาระบายเลยค่ะ อ้าว Have you finished เสร็จยัง อ่า เสร็จแล้วต่อเลยค่ะ My eyes หา eyes eye อยู่ไหน eye คืออะไร ตา My eyes are pink pink สีชมพูค่ะ My eye are pink ตาสองข้างเลย สีชมพู ไว้เลยนะ เดี๋ยวใครทำเสร็จพร้อมกันเนี่ยจะได้คะแนนสูงนะ อันนี้แบกสีดำนะลูก อันนี้ไม่ใช่สีดำนะคะ อันนี้ไม่ใช่สีดำ อ้าวไม่มีสีดำหนูก็ต้องหายืมเพื่อนค่ะ หนูจะ อ่าต่อไป My ear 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 คืออะไร อ้าวหาหูไว้หูเขามีเยอะไหมเนี่ย เยอะ My ears are yellow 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 สีอะไร อ้าว My ear are yellow My ear are yellow ดูนะหูเขามีกี่หูเนี่ย My ear are yellow. อ่าใครไม่มีสีไหนก็ไปขอยืมเพื่อนเอา ถ้าหนูไประบายสีที่ผิดเนี่ยไม่ได้ ถือว่าปฏิบัติตามคำสั่งไม่ถูกต้องอ่าถ้าเราไม่มีเราก็ยืมเพื่อนขอยืมเพื่อน เราบอกเพื่อนว่า เธอให้เรายืมสี สีเหลืองหน่อยสิสีชมพูหน่อยสิอ่าเพื่อนเขาก็จะให้ยืม แต่ถ้าเรานั่งเฉยๆเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเราไม่มี นะคะ แบ่งปันให้เพื่อนได้ไหม ได้ น่ารักจะตาย อ่ามีกี่อันก็ระบายหมดเลย เพราะเขาบอกว่า my ears my ears เขาไม่ได้บอกว่า ear อย่างเดียว my ears my ear are yellow อ่า ต่อไป อ่ายังไม่เสร็จเพื่อนคอย อ่าเหลืออีกประโยคเดียว My mouth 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 คืออะไร ปากเขาให้ระบายปากเราจะไประบายฟันได้ไหม ไม่ได้ My mouth is red red สีอะไร สีแดง อ้าว แสดงว่าปากสี
มี สีแดงมันเล็ก
อ่าเดี๋ยวใครระบายเสร็จจะโชว์ผลงานแล้ว
ใครเนี่ย
สามสิบหกมาคุณครูเปิดให้ค่ะ สามสิบหกก็คือเลขสามกับเลขหก ผิดเล่ม อุ๊ยอุ๊ย เอาอันเดียวเอาอันเดียวนั่งที่อ่าเอาเดียวอันเดียวถูกถือไว้ อ่ามาดูผลงานเสร็จแล้วค่ะ อ่าคนอื่นนั่งที่ก่อน อ่านี่คือผลงานของเพื่อนที่ทำมาเดี๋ยวมาตรวจสอบกันก่อนว่าถูกต้องไหมคุณครูบอกว่า My hair my hair is black My hair is black ก็คือผมสี ดำถูกไม่ถูก ถูกต่อไป my nose nose คืออะไรคะจมูก My nose is green green สี เขียวถูกต้องไหมถูกต้องต่อไป My eyes are pink. My eyes are pink. ตาสีชมพู ถูกไม่ถูก ถูกต่อไปค่ะ My ears are yellow. Ear ear คืออะไรเขา หูเขา สี yellow สีเหลืองถูกไหม ถูกค่ะ ต่อไป My mouth is red ปากสีแดง ถูกต้องหมดเลยค่ะ ใครใครระบายแบบนี้ อ่า แสดงว่าถูกต้องปรบมือตัวเอง เอาละวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีเห็นไหมคะ ฟังคำสั่งปฏิบัติได้ไหม ได้นะคะ ผลงานก็ได้ อ้าวดูผลงานของคนอื่นอีกก็ได้ค่ะ อ่า อันนี้เดี๋ยวบอกก่อน อันนี้ของใครเอ่ย วีรวัฒน์อ่า อันนี้ของวีรวัฒน์อ้าว อันนี้ดูของ แอบของใครเอ่ย พูนผล อ่า อันนี้ของพูนผล เห็นไหมคะ อ่า คืนพูนผลแล้ว อันนี้ของใครเอ่ย ปานละพี เห็นไหมอ่า แสดงว่าปฏิบัติได้เลย อ่า อ่า โอเค ต่อไปของใครเอ่ย ประกรณ์ นี่ค่ะ ของประกรณ์ปากแดงมากเลย อ่า ต่อไปค่ะ เอาอยากโชว์ผลงานกันหมดเลย อ่า อันนี้ของใครเอ่ย กิตติพิษแอนี่ กิตติพิษเห็นไหมคะ รอไปเลย อ้าว ต่อไป อันนี้ของ พงศธร นี่ค่ะ โอเคไหมอ้าว พอแล้วนั่งที่ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าขอผมอีกสักคนนึงอ่ะ ขอผม สอนชัย อ่า อ่า นี่ของสอนชัย อ้าว นั่งที่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไว้โชว์วันอื่นมั่งนะคะ อ้าว นั่งที่แล้วเก็บงานลงไปเลยค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เอาไว้นี่ก่อนนะ วันนี้เด็กๆเก่งงานมาก อ้าว นั่งที่